ครับผมสวัสดีครับผมนายนพรัตน์นะครับแก้วไพฑูรย์นะครับชื่อเล่นชื่อมาร์กนะครับ เป็น Young Smart จากอำเภอบัวลายนะครับ ก็คือไปทำงานใน โรงงานนะครับ เรียกว่าบริษัทชิงธงในเครือสาฟาร์มนะครับทำงานอยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่ตรงนั้นประมาณหนึ่งปี นะครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับผมทำงานอยู่หนึ่งปี นะครับ ปีแรกที่เราออกมานะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ขายผลผลิตพอดี เป็นช่วงที่ขายผลผลิตพอดี ตอนนั้นก็คือออกมาร่วมกันกับแฟนนะครับผม มาขายผลผลิตเป็นช่วงที่เรียกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นน้ำก็คือขายผลผลิตอย่างเดียวตอนนั้นก็คือวิ่งขายนะครับผมผมก็ตอนนั้นไม่รู้อะไรไปเราก็มาขายอย่างเดียวเราก็วิ่งขายตามตลาดนะครับผมตามตลาดเขาเรียกว่าตลาดตลาดล่างเนาะตลาดทั่วไปวิ่งตามตลาดนัดหรือว่าส่งพ่อค้าเข้าในมูลบ้างเราก็วิ่งไปตั้งแต่อ่าของโคราช ขอนแก่นเราก็ไปบุรีรัมย์เราก็ไปชัยภูมิเราก็ไปเราวิ่งอยู่ประมาณสี่จังหวัดปีนั้นนะครับผมขายได้ผลผลิต ประมาณสาม สามถึงสี่แสนบาทนะครับตั้งแต่ เราเรียนเกษตรมาเราก็มั่นใจเราก็อ่านหนังสือเราก็ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ในในด้านการทำไม้ผลซึ่งตอนนั้นมั่นใจในตัวเองมากไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อคนรอบข้างไม่เชื่ออะไรเลยเราก็ตั้งใจทำอย่างเดียวในเรื่องของสิ่งที่เราเรียนมาเราทำไปปุ๊บปีนั้น มันประสบปัญหานะครับผมปีหกสิบปีหกสิบเอ็ดประสบปัญหาสองปีซึ่งเป็นปีที่ผมนะครับเข้ามาทำพอดีนะครับเข้ามาทำพอดี ทุกอย่างที่ทำมา เหมือนกับตัวเองกับล้มเหลวเลยนะครับผมปีแรกขาดทุนประมาณหนึ่งล้านบาทเงินเงินตัวเองที่เก็บมานะครับในขายของแล้วก็ไปยืมพ่ออีกประมาณเจ็ดแสน พอรวมเป็นประมาณล้านกว่าบาทปีหก หกหนึ่งเหมือนกันนะครับผมผมก็ไปยืมพ่อมาอีกมาทำอีกก็ขาดทุนอีก สองปีนะครับผมที่เกิดความล้มเหลวในการทำเกษตร เราก็ได้ปรึกษากัน ปรึกษาโดยมีนะครับผมโดยมีนะครับพี่เลี้ยงก็คือคุณพ่อนะครับก็คือนายทองล้วนแก้วไพฑูรย์นะครับคุณแม่ก็คือนางอุไรวรรณแก้วไพฑูรย์ซึ่งนะครับเขาทำมาตั้งแต่ปีห้าสิบถึงหกถึงหกสิบที่ปล่อยให้ผมทำเขาประสบความสำเร็จแต่ว่าผมตอนนั้นผมไม่เชื่อผมก็เลยตอนนี้ก็คือเอาพ่อแม่นะครับ มานะครับเป็นพี่เลี้ยงช่วยไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตนะครับการผลิตมะม่วงจนถึงจนถึงการขายนะครับผมก็ปรึกษาท่านโดยตลอดแล้ว ระบบน้ำนะครับระบบน้ำนี่ครับผมที่เห็นอยู่ในใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับใช้มาแล้วถึงเจ็ดปียังอยู่สภาพเหมือนเดิมก็คือเราจะฝัง พี อี ไว้นะครับผมฝัง พี อี ไว้อันนี้ก็คือสายเขาเรียกว่าสายไมโครนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่า ไอ้ที่เสียบไว้ก็เพื่อเพื่อให้มันกระจายรอบต้นนะครับผมเราใช้เทคโนโลยีก็คือเราเอาปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย นะครับพวกปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรที่เราให้มากับระบบน้ำนะครับผมเราก็คำนวณดูว่าต้นหนึ่งเราจะใส่เท่าไหร่ก็คือใช้ เทปุ๋ยผสมในน้ำแล้วก็ปล่อยมาตามระบบน้ำแล้วก็มีฮิวมิกนะครับฮิวมิกเข้ามาร่วมด้วยเพื่อดูว่าเราปล่อยไปหมดหรือยังนะครับฮิวมิกจะเป็นสีดำนะครับผมเราปล่อยมาน้ำปุ๋ยมันหมดแล้วมันก็จะเป็นน้ำปกติสีปกติหลังจากที่ให้มานี่คือเทคโนโลยีที่เราใช้ในสวนของเรานะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยหก สิบหกนะครับเราก็มีโอกาสนะครับ ได้นำสินค้าไทยก็คือมะม่วงของเราน้ำดอกไม้สีทองนะครับเพชร โดยการก็คือไปขายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมในงานไทยเฟสติวัลนะครับผมประจำปีนะครับของเขานะครับไปที่เมืองโอซาก้านะครับผมไปขายอยู่ตรงนั้นก็คือเรานำสินค้าของเราไปมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เราผลิตเนี่ย กับมือเลยนะครับไปขายให้คนญี่ปุ่นได้รับประทานนะครับผม ได้รับเกียรตินะครับให้เป็นนะครับ สอบตก็คือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนจานนะครับประจำหมู่เจ็ดนะครับบ้านสารดินนะครับพี่น้องนะครับให้ความไว้วางใจในขณะนี้ผมอายุสามสิบสามปีนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากที่อายุน้อยที่สุดนะครับผมใน อองค์การบริหารส่วนตำบลโนนจานนะครับผมซึ่งได้รับเกียรติตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราที่จะมาช่วยเหลือสังคม